สบายดีมื้อนี้สวัสดีครับพี่น้องชาวฝั่งลาวนะครับแล้วก็พี่น้องชาวฝั่งไทยนะฮะวันนี้ก็สบายดีนะครับเพราะว่าผมจะพาทุกท่านนะครับมาเที่ยวที่ประเทศลาวนะฮะแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนมาไม่ควรพลาดนะครับก็คือภูผาม่านนะครับดูโอ้โหหนุ่มๆก็ไปเที่ยวกับเราด้วยนะฮะเดินทางไม่ไกลนะครับแล้วก็สองฟากฝั่งทางนี่นะครับมีเขาให้ชมแบบสวยงามไปตลอดเส้นทางเลยครับนี่ฮะมาถึงแล้วครับภูผาม่านนะครับนี่ครับโอ้โหเป็นร้านกาแฟเป็นรีสอร์ทแล้วก็เป็นร้านอาหารด้วยนะครับแล้วท่านที่มาเที่ยวนะครับจะได้พบกับกลุ่มคนหลากหลายเชื้อชาติเลยนะครับเพราะว่าเส้นทางที่ผ่านเข้าไปที่ภูผาม่านนี่นะครับเป็นเส้นทางที่จะเดินทางไปที่ประเทศเวียดนามได้ด้วยนะครับและดูครับมีทั้งชุมชนชาวจีนนะครับนะแล้วก็มีคนไทยแล้วก็คนฝั่งลาวนะครับและดูสถานที่ท่องเที่ยวครับโอ้โหหลากหลายฮะใครที่ชอบสไตล์ adventure นะฮะใครที่ชอบสไตล์แบบออกกำลังกายไต่เขานะครับมาที่นี่ได้เลยครับภูผาม่านรับรองว่าสนุกแน่นอนนะฮะและดูบรรยากาศโดยรอบครับโอ้โหธรรมชาติสุดๆนะมาหายใจสักฟืดหนึ่งนี่ก็โอ้โห คุ้มค่าแล้วนะฮะเป็นอากาศที่บริสุทธิ์จริงๆนะฮะและดูครับสาวลาวครับแหมสวยจริงๆนะฮะขาวเนียนผิวผุดผ่องนะฮะแหมภรรยาผมเองครับ <laughs> และนี่ครับต้องขอขอบคุณพี่โอ๊ตนะครับพามาเที่ยวนะฮะพามาสัมผัสบรรยากาศแหล่งท่องเที่ยวที่ประเทศฝั่งลาวนะฮะที่ภูผาม่านครับดูครับแม่แต่ผลไม้นะครับแหมน้ำมะพร้าวนี่นำเข้าจากประเทศไทยเลยนะครับอือหือ นะและดูบรรยากาศครับโอ้โห ภูเขาล้อมรอบครับแล้วอาหารนี่อร่อยมากๆเลยนะฮะแล้วคนที่ชอบไต่เขานะครับผมจะบอกว่านี่คือฝั่งขวานะครับดูฝั่งขวานี่คือสะพานที่เป็นเชือกถักนะฮะเดินข้ามเขาได้เลยแล้วก็สามารถที่จะนั่งสลิงนะฮะข้ามเขาลูกต่อลูกเลยนะครับดูฮะนักท่องเที่ยวนะฮะถือว่าสนุกแน่นอนนะครับและดูบรรยากาศคาเฟ่ครับโอ้โห เป็นธรรมชาติมากๆนะรับรองได้เลยนะครับว่าคนที่มาเที่ยวภูผาม่านนะครับจะได้อิ่มอกอิ่มใจนะครับจะได้ความรู้สึกสดชื่นกลับบ้านแน่นอนนะฮะและมีสถานที่ส่องกล้องด้วยนะครับแต่ผมนี่ไม่กล้าส่องนะฮะกลัวเจอพวกเดียวกันเองนะฮะนี่ครับโอ้โห แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับในการที่จะเล่นกิจกรรมต่างๆที่ภูผาม่านนะครับเป็นกิจกรรมที่สนุกนะครับแล้วก็มีคนดูแลตลอดนะครับเป็นทีมทหารเลยนะฮะคอยดูแลในเรื่องของความปลอดภัยนะครับรับรองว่าไม่ต้องกลัวเลยฮะแล้วคนก็มาเที่ยวเยอะเลยนะฮะ มีชั้นสองด้วยนะครับมีชั้นหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปชั้นสองด้วยนะบรรยากาศชั้นหนึ่งชั้นสองนี่อารมณ์แตกต่างกันมากๆฮะและดูครับแหล่งท่องเที่ยวโอ้โห สวยงามฮะ แล้วก็เราก็จะได้สัมผัสบรรยากาศกับกลุ่มคนต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวเวียดนาม ชาวจีนนะครับ แล้วก็คนลาว แล้วก็คนไทยด้วยนะฮะ สำเนียงคล้ายๆกันนะฮะ สำเนียงบ่ได้ต่างกันมากเลยฮะ สำเนียงนี่ถ้าเป็นคนไทยฟังคนลาวนี่นะฟังรู้เรื่องครับ ฟังง่ายนะ แล้วก็พนักงานก็เป็นชาวลาวนะฮะ เขาเอิ้นภาษาไทยได้คล่องแคล่วหลากหลายเลยนะฮะ บ่ต้องกลัวภาษาเลยนะครับ คนบ่ฮู้ภาษาก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะฮะ ผมเองก็ติดภาษาลาวไปแล้วครับตอนนี้ เพราะว่าภาษาลาวเป็นภาษาที่มีเสน่ห์ เรา เราฟังแล้วยังเคลิ้มเลยนะฮะ และดูบรรยากาศครับ โอ้โห สวยงามจริงๆครับ ภูผาม่านครับ ประเทศลาว